우리의 지역을 좀먹는 놈들을 처리하지.
โอเคกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับผม nine-sai-free วันนี้ผมอยู่ในเกม Limbus Company อ่าฮะ ไม่ใช่ผมไปเจอเกมนี้มาได้ไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมมีเมืองก็แล้วกัน ในวันนี้ผมจะมาขอเล่นแบบง่ายๆชิวๆนะเพราะว่าผม เนี่ยประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นผมจะเล่นอะไรเด เอาเป็นด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเก่งมากนะเพราะฉะนั้น มาสิอันนี้นี่อันเนี้ยสมเหตุสมผลสุดแล้วเนี่ย ด่านลองจากการฝึกซ้อมเนี่ย เนี่ยผมเก่งสุดแล้วเนี่ย นี่เปลือง energy เปล่าด้วยนี่ แล้วใช่เกมนี้ ไม่เหมาะสำหรับคนกลัวเลือดเป็นอย่างแรงนะถามว่าทำไมเหรอเดี๋ยว ผมเตือนแล้วนะ ก็มันไม่เหมาะสำหรับคนกลัวเล่นจริงเลย เอาตัวไหนไปเล่นดี แต่ตัวละครที่ผมเล่นก็คือแบบออกแนวมั่วๆโซ่ๆตัวเหลงเลยนะ อันนี้3ดาว2ดาวอะไรพวกนี้
저주 를 끼얹 을 것이 있 나 보군요.
เดี๋ยวผมลองเอาตัวนี้ไปเล่นดูนะ ไม่ใช่หรอกลองดูเฉยๆมา
잘 되 었으면 좋겠네요.
let's go แค่ตาเดียวพอนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีวิธีการเล่นอะไรที่ skibidi อะไรมากนะครับผม ฮะนี่ เกมนี้เล่นค่อนข้างง่ายนะถ้าคุณเข้าใจระบบเกมมันนะแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจระบบเกมก็ยิ่งดีด้วยคุณเตรียมตัวเจอ monster ลุมตืบคุณได้เลย และใช่อย่ากดข้ามการสอนของมันเด็ดขาด นี่คือคำเตือนสำหรับคนที่ จะพยายามกดนะอย่านะครับผมหยุดความคิดของคุณอยู่นี้ โอ้ตัวนี้ก็เลือดใช้ได้นั่นน่ะ อันนี้แบบ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร จะเรียกคิวแล้วก็ต้องดูอ๋อมันขึ้นได้ไง What is that หยุดแบบ ฮะอันนี้คือผมก็จะให้เป็นเลือกแบบ ว่ายังไงนะ ก็คือแบบ ไอ้จะเทียบพลังนะคือถ้าลูกศรฝ่ายตรงข้ามมันแบบเนี่ยนี่คือลูกศรฝ่ายเรา ถ้าลูกศรฝ่ายเราไปใกล้ฝ่ายตรงข้ามมากกว่าเราจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับผมดูจากที่ลูกศรได้เลยนะ แล้วคอยดูจากค่าพลังต่างๆด้วย ซึ่งค่าพลังมันก็จะอยู่แถวๆนี้นะตอนนี้ผมกดไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยมันจะอยู่แถวๆนี้ ซึ่งเราต้องดูอะไรมากมายก่ายกองนะ อันนี้เพิ่ม อันนี้คือเราก็ต้องเล่นอย่าไปซีเรียสอะไรมากเลยแค่ด่านแรกๆเราก็สบายใจ ส่วนเหรียญก็มีไว้ทอยนะใช่ฟังไม่ผิดแล้วครับมีเหรียญมีไว้ทอย แล้วก็เกมนี้มีเหรียญ ซึ่งเหรียญอันนี้เอาไว้ต่อยกับศัตรูนะ เดี๋ยวงั้นเอาวันนี้ก็แล้วกัน
좋은 전략이네요. 가보죠. 자!
그래, 딱 반 쯤 죽 여 버 려.
다음 판 단 을 부 탁 합니다.
가 치 없군.
13조 2항에 맞추면 그게 제격이지.
죽어.
เรียบร้อยฮะมันโจมตีเราไม่ได้แล้วมันติดตัวนี้ มันติดถ้ามีไอ้ตัวสีเหลืองอย่างนี้ก็คือมันติดเรานะแบบมันติดโจมตีไม่ได้แล้ว เออ ลุมเติมมอนฟรี น่าเสียดายเพราะภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะก็คือแบบ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเลยมากก็นั่นแหละนี่คือแต่คือผมบอกเลยนะก่อนที่คุณจะมาเล่นเกมนี้ผมแนะนำนะ ฝึกภาษาอังกฤษสักนิดนึงก็ดีนะ
규 정에 따라
จะได้
실행합 니
가 라 앉는 군요.
ซึมซับเนื้อเรื่องไปสักหน่อย หรือไม่ถ้าคุณมีแอปแปลภาษาก็นั่นแหละ
한 놈의 죽음으로 끝내기엔 죄가 너무 크군.
ยิ่งดีไป โอเคไม่ต้องห่วง
저 기 벌벌 떨고 있 는 나머지 녀석들도 처형한다.
มันไม่ได้ลากแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ เราต้องลากตัวโจมตีแบบโอ้โหอันนี้คือยุ่งยากมากเลยนะผมเล่นแค่นี้ก็คือ ยุ่งยากพอแล้ว บอกแค่นั้นแหละ คือบอกเลยเกมเนี้ยปวดประสาทนิดนึงนะคือไม่รู้จะเล่นแบบเอา ชิลว่าจะเล่นแบบเอาเครียดแต่คือถ้าคุณแบบชิลกับมันก็นั่นแหละยินดีด้วย ใช่ซึ่งเดี๋ยวผมก็ขึ้นอย่างนี้นะ และเกมนี้คืออย่ารีบ ผมบอกกันนะเกมนี้คือใครเล่นอย่ารีบเป็นอันขาด
그대 로
ถ้าคุณแบบรีบ speedrun อย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ดูอะไร
멈 춰.
ระเบิดแน่นอน
다음 판단을 부 탁합니다.
ในตัวคุณอะระเบิด
편해졌군요.
ใช่ซึ่งนะคือผม
가치 없군. 죽어라.
แล้วคือแบบมันจะมีค่าสถานะแบบโอกาสทอยเหรียญต่ำลงแล้วพวกนี้นะ คือมันก็จะยุ่งยากนิดนึงเพราะเกมส่วนใหญ่เขาไปทำงี้ไงมันเยอะ แต่เกมนี้คือเขาทำเนี่ยมันก็นั่นแหละถือว่าเป็นการเล่นที่สนุกอย่างนึง แล้วก็เกมนี้มีเพลงที่โคตรเพราะนะ นั่นแหละคือสาเหตุที่ผมมาเล่นส่วนนึงด้วยเพราะมันเพราะเพลงมันอะ ลงมาไม่ได้แล้วคอยเทียบด้วยนะว่าอันไหนมันดีกว่ากันอันไหนมันต่ำต้อยอันไหนมันต่ำเตี้ยเลี่ยดิน skill ดูนู่นดูนี่ดูนั่นดูทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบมีในตัวของคุณอะ
그대 로 멈춰라.
บง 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 ตบ
가치 없군.
บง บง
가치 없군.
คาที่
죽어라.
victory อ๋อแล้วใช่เกมนี้เป็นคนเกาหลีสร้างนะ ซึ่งถามว่าเกมนี้ดีไหมดี ถามว่าเล่นยากไหมใช้ได้นะก็คือ แบบมันไม่ได้เล่นยากเกินไปไม่ได้เล่นง่ายเกินไป แล้วทำไมค้างวะ ไป
좋아. 생동감이 살아있는 좋은 공간이 됐군.
ได้บอกมานิดๆหน่อยๆถือว่าพอได้
다음 먹잇감도 이런 식이었으면 좋겠어.
และใช่ครับนี่คือด่านแรก แล้วเผื่อใครสงสัยนะว่าด่านแรกมันจะเล่นง่ายคุณหยุดล้มเลิกความคิดนั้นเดี๋ยวนี้ แม่เข้าแม่เข้า ก็คือ บอสด่านแรกก็ผมก็เคืองแล้วนะ คือบอกเลยคือแบบ ถ้าคือแบบเจอบอสด่านแรกแล้วคือเล่นไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ยโอ้โห มีเคืองอะแบบ เลือดตากระเด็นอะผมบอกเลย แล้วก็พอด่าน2ก็ถามว่ามีความแตกต่างไหมไม่ครับยากเหมือนเดิม แต่ก็นั่นแหละมันสนุกแต่การยากกันแหละ ยิ่งยากยิ่งมันยิ่งสนุก โอเค ผมก็ขอเล่นสักนิดเดียวก็พอนะครับผมก็แค่ตายแล้วคือเอาเล่นเพลินๆนะ แล้วก็นี่มีตู้กาชงกาชาอะไรเหมือนเกมทั่วไปนะ แต่แค่ภาพมันสวยกว่าแค่นั้นแหละ เยอะแล้วมันค้างอยู่ อันนี้ก็เป็นเศษตัวละครนะเอามาย่อยได้เอามาทำอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็
밤거리는
สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่ง
그곳에서 도 관리자님이 계셨.
มันมีบทพูดทุกตัวนะ
대부분의 이치들을 이해하고자 노력하는 저희지만
ส่วนสตอรี่ของมันก็มีทุกตัวเหมือนกันนะครับผม
세 상에 는 이 일을 포기해야 하는 존재들도 있더.
คือเกมนี้คือ คนที่เราควบคุมเนี่ย
어두운 것엔 익숙해요. 정전 이 된 좁은 방 에
ผู้คนเห็น ทั้งหมดมี 12คนนะครับผม
홀 로 59일을 있어본 적도 있어요.
และใช่คนที่ผมควบคุมก็คือคนบาปหมดเลยนะคนบาปหมดเลย ก็คือแบบเราถูกส่งมาให้เก็บ ชิ้นส่วน อะไรอย่างนั้นแหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันละความจำสั้นนะ เอาเป็นว่าคือ เกมนี้โดยรวมดีแต่ถ้าคุณอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็นั่นแหละกลับไปฝึกภาษาอังกฤษมาซะแล้วค่อยเล่นเกมนี้ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนผมก็คือซึมซับในเรื่องไม่ได้นั่นแหละปวดหัวสุดละ โอเค ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ Limbus Company นะซึ่งเกมดี ถ้าคุณมี Google Translate กับแอปภาษาหรือว่าอ่านภาษาอังกฤษออกนะเท่านั้นนะเพราะไม่งั้น คุณหัวระเบิดเหมือนผมได้เลย ขนาดผมมีพื้นฐานภาษาอังกฤษพอใช้ได้นะคือยังไม่ไหวอ่ะ ก็นั่นแหละ ฝึกภาษาอังกฤษมากันเยอะๆนะคือถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วคือเกมนี้คือโคตรฟินเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับผมบ๊ายบายคลิปนี้ลงวันอาทิตย์นะถึงแม้ว่าอ่านวันอื่นก็เถอะ
갑작스 러운 실종. 익숙해요.
อัดวันศุกร์นะแต่ลงวันอาทิตย์เพราะฉะนั้น ไปแล้ว